บริษัท ป๊อปมาร์ท ประเทศไทยจำกัดนะคะผู้ผลิตและจัดจำหน่ายอาร์ตทอยรายใหญ่ยืนหนึ่งระดับโลกนำโดยคุณศิริพรนะคะ Country General Manager บริษัท ป๊อปมาร์ท ประเทศไทยจำกัด จัดอีเวนต์สุด exclusive นะคะ Fansign with Ayan Deng ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของ ป๊อปมาร์ท ประเทศไทยนะคะและเป็นอีกก้าวสำคัญที่ได้รับเกียรติจากศิลปินระดับโลกคนดังนะคะอย่าง Ayan Deng บินตรงมาพบปะกับแฟนๆชาวไทยอย่างใกล้ชิดนะคะเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจในการถ่ายทอดผลงานศิลปะ และบอกเล่าการเดินทางตามความฝันของเธอนะคะกว่าจะมาเป็นศิลปินระดับโลก ที่ได้รับความรักจากแฟนคลับอย่างท่วมท้นนะคะด้วยการเป็นเจ้าของผลงานดีมู เด็กชายตากลมโตสุดน่ารักนะคะคาแรคเตอร์ที่สะท้อนตัวตนของเธอออกมาได้ดีที่สุด ที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในตอนนี้นะคะจนกลายเป็นหนึ่งในอาร์ตทอยที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก ไปเมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมาณศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะบริเวณชั้น 1 นั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดีใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ที่เราได้มีโอกาสจัดงาน Exclusive Fansign กับ
现在他在介绍关于今天的活动。
Dimoo นะคะ เป็นครั้งแรกในเมืองไทยที่เราได้จัดงานนี้ก็ขอบคุณศิลปินคุณอาเยียนที่ให้เกียรติเรามาในวันนี้ค่ะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ งานเนี้ยมันเป็นมากกว่าการที่เขามา
他说是很荣幸、很开心能来到泰国这一次。
อธิบายแล้วก็แนะนำคอลเลกชันใหม่นะคะ แต่มันเป็นการให้แรงบันดาลใจกับคนไทยแล้วก็แฟนคลับที่อยู่ในเมืองไทยอะค่ะ
你也来介绍我的新系列，这样其他人来看你就会得了一些灵感。
คือวันเนี้ย เป็นครั้งแรกจริงๆที่เขาจะได้พบแล้วก็มีความดีใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ
今天这是第
Hello，大家好，我是 Dimoo 的创作者阿烟，很开心，很荣幸能够参加这次的活动，见到大家，见到泰国的粉丝们，谢谢你们。
ครับก็สวัสดีครับเขาชื่ออาเยนเตินครับครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้มาพบปะกับแฟนๆชาวไทยในวันนี้ครับ
因为我一直很小时候就经常跟小动物一起，然后玩耍，所以呢，我一直都特别特别特别喜欢小动物，所以我这次就是因为我 Dimoo 他进入了云宝宝的世界，云宝宝的世界里面有云之王国，里面有很多很多各种自由自在的小动物们，所以这次就很开心，很开心，一下子能够画出这么多的属于 Dimoo World 世界的动物王国。
ครับเพราะว่าในวัยเด็กของเขานะครับก็ได้เล่นกับสัตว์ซนกับสัตว์อยู่มากๆก็เลยทำให้เขาได้รับแรงบันดาลใจจากสัตว์ที่เคยเล่นด้วยกันในวัยเด็กอะครับออกมาเพื่อมาออกแบบเป็น Dimoo ในคอลเลกชันนี้ครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้ออกแบบ Dimoo สัตว์มาเป็นอาณาจักรสัตว์ในครั้งนี้ครับ
我没想到就是有啊，在泰国这边有那么多那么多人喜欢 Dimo，非常非常开心，也非常荣幸。我希望就是我创作的 Dimo 未来能够给大家带来更多更多的惊喜以及快乐。
ครับก็รู้สึกเหนือความคาดหมายมากๆเลยครับที่เห็นแฟนคลับคนไทยเยอะขนาดนี้ครับแล้วก็ในอนาคตก็อยากจะฝากให้ชาวแฟนแฟนๆชาวไทยนะครับช่วยติดตามผลงานของ Dimo แล้วก็ในอนาคตเขาก็จะผลิตผลงานออกมามากขึ้นให้ทุกคนได้ติดตามกันครับ
我特别喜欢这边的美食与文化，所以呢，我一直在努力的创作中，希望在未来有机会会做这边的泰国限定。
ครับส่วนตัวคุณอาเยี่ยนเติ้งก็เป็นคนที่ชอบอาหารและวัฒนธรรมไทยมากๆครับแล้วก็ในอนาคตก็หวังมากๆครับว่าจะได้นำศิลปวัฒนธรรมไทยไปผสมกับ Dimo ที่เขาออกแบบครับ
非常非常开心，这次可以来参加这个活动，在未来的日子里，我会更加更加的努力，更加更加的努力创作更多更好的作品，以及希望能够有更多的机会可以跟泰国的喜欢 Dimo 的大家有更多的互动。谢谢。
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณแฟนๆชาวไทยทุกคนนะครับที่มาในวันนี้แล้วก็ในอนาคตเขาก็จะพยายามต่อไปแล้วก็เพื่อพัฒนา Dimo ให้ดีมากขึ้นให้เยอะมากขึ้นเพื่อให้แฟนๆชาวไทยได้ติดตามกันต่อไปครับ
ขอบคุณคุณอาเยี่ยนมากๆนะคะที่ให้เกียรติกับแฟนคลับชาวไทยในวันนี้รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ดีใจเป็นอย่างมากค่ะ
非常感谢你非常感谢你来参加我们今天的活动，我们泰国人都觉得很荣幸。
<laughs> 非常非常感谢你们的ขอบคุณค่ะ，感谢大家的邀请，谢谢。
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับ Pop Mart ประเทศไทยได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ TikTok รวมไปถึง IG ได้เลยนะคะ